เมื่อคนที่เล่นเกม Toilet ไม่เป็นนะคะ อยากจะมา trade ตัวในเซิร์ฟรวม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า จะมีใครเนี่ยยอมมา trade ตัวด้วยไหม แล้วมีใครจะให้ตัวไหม บอกเลยนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเจ้าของช่องโดนบิดตึงๆ ฮัลโหล ก็สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox ใน map ของ Skibidi Tower เอ้ย ไม่ใช่ ใน map ของ Toilet Tower Defense นะคะ ซึ่งตามชื่อคลิปเลยวันนี้นะคะ เราจะมาในหัวข้อที่ว่า ถ้าเราเอาตัว Mythic ไปหาแลกตัวอื่นในเซิร์ฟเนี่ย เราจะได้ตัวอะไรบ้าง เออ ทุกคนสงสัยไหมว่าถ้าเราเนี่ยมีตัว Mythic สีแดงนะคะ หรือว่าตัวแดงเนี่ยอยู่ทั้งหมด สิบ ตัว ไปหาแลกกับคนอื่นๆในเซิร์ฟเนี่ย เราจะได้ตัวอะไรบ้าง อาจจะได้ตัว Ultimate ก็ได้ หรือว่าตัว Exclusive อะไรก็ว่ากันไปนะคะ ซึ่งตัวแดงที่เขามีในวันนี้ก็จะตามนี้เลย ก็จะมีอย่างละหนึ่งตัวนะ มีคาตานะ มี shotgun อ่า แอล แอล ซี แล้วก็ Cinema ยู ที ซี อ่า แล้วก็อะไรเนี่ย ยู ที เอส แล้วก็กิจนะคะ ทั้งหมด สิบ ตัวด้วยกัน สิบ ตัวครบไหมเนี่ย สิบ ตัวครบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะหาเหยื่อ ไม่สิ เราไม่ได้หาเหยื่อ เราจะหาคนที่เขาพร้อมจะเทรดกับเรา เออ ตรงนั้นเขาทำอะไรกันอะ เดี๋ยวเราขอเปิดเทรดก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ปิดเทรดเอาไว้ อ่ะ ตอนนี้ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราหาคนที่เขาอยากจะเทรดกับเรานะ เออ ก็ถ้าใครอ่ะกดเทรดมาหาเรานะคะ เราก็จะเทรดด้วย ก็ไม่ใช่เชิงว่าจะมาหาแลกตัวขนาดนั้นหรอกทุกคน ก็จะมาแจกตัวด้วย ใครที่ไม่ได้มีตัวดีๆให้ก็ไม่เป็นไรนะคะ อืม ไม่มีใครกดมาหาเราเลย คือตรงนี้เนี่ยเหมือนเขาเอาไว้เทรดตัวกันนะคะทุกคน ใช่ไหม ตรงนี้เขาเหมือนแบบเอาไว้คุยสื่อสารอะไรต่างๆนานา สุ่มเลยดีกว่า เอาชื่อนี้ ไม่ได้เปิดรับเทรด ลองเสนอ ยู ที ซี ไป กด ready เลยเราอะ เอ้า โห นึกว่าจะได้ซะแล้ว ลองเสนอไปสองตัว เพราะว่าตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่เขาเรียกว่าไง หาไม่ได้แล้วนะ งั้นเราเสนอไป สองตัวนี้ เอาไหม เอ้ย ไม่เอา โอ้โห นึกว่าจะเอานะเนี่ย ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยนะ มันชื่อว่าอะไรนะ Titan Sigma Man หรือเปล่าทุกคน เออ เหมือนจะชื่อ Titan Sigma Man นะคะ
A few moments later.
ไม่ค่อยมีใครแบบว่าเทรดเท่าไหร่เลยนะคะทุกคน ลองคนนี้ได้ไหม แต่งตัวเท่มาก อ่า เขารับนะคะ อ่ะ ลองเสนอตัวนี้ไป รับไหม เฮ้ย รับด้วย อ้าว อะไรเนี่ย ในเมื่อเซิร์ฟก่อนหน้านะคะ เราไม่ได้ เราก็เปลี่ยนเซิร์ฟนะ เปลี่ยนเซิร์ฟหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ น่าจะเปลี่ยนหรือเปล่า คนนี้บอกว่าใครให้ตัวผม ผมให้ในตัว ไหนลองเทรดสักหน่อยสิ
Nope.
มีคนหลุดเทรดมาให้เราแล้วนะคะ อ่ะ ลองเสนอไปก่อน มีแค่เนี้ย อ้าว ทุกคนอย่าไปเชื่อมันครับ มันบิด อันนี้คือหมายถึงใคร ให้ไปละกันทุกคน โอเค อ่ะ ยังไง บิดไหม ก็คือเมื่อกี้นะคะ มีคนเตือนแล้วว่า คนนี้บิด แต่ว่าเราเนี่ยก็ไม่เชื่อไง เราก็ลองเทรดไป แล้วสรุปบิดจริงนะคะทุกคน แต่ว่าเราไม่ได้ให้ตัวที่มันดีมากไปนะคะ เราให้ อ่า ซีนีมาไปนะ ซีนีมาสำหรับเขาก็ไม่ได้ดีมากนะคะ ไหนดูซิออกจากเซิร์ฟไปหรือยัง ไม่เป็นไรนะคะทุกคน ถือว่าเราให้ตัวละครกับคนนี้ไปนะคะ อย่าไปซีเรียสนะคะ เพราะตัวไม่ได้ดีมาก อ่า ตอนนี้เราเหลือทั้งหมด เก้า ตัว ทุกคนคืออย่าว่าเขานะ คือเขาว่าไม่ค่อยรู้เรื่องตัวละครเท่าไหร่นะคะ โอเค ตอนนี้เราได้ตัวใหม่มาแล้วนะคะ แต่ว่าก็แลกๆไปนะคะทุกคน คือจริงๆอ่ะเขาไม่ได้อยากได้ตัวที่มันดีอยู่แล้ว ก็คือเหมือนมาแลกเพื่อที่จะแลกไปเฉยๆอ่ะ เออ เขาอาจจะเอาตัวไปขายก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ตัวละครอ่ะ ราคามันก็ลงหมดแล้ว ใครมี ยู ที เอส ขอแลกอยู่ไหนนะ ใช่ไหม ใช่ปะ ใช่ ยู ที เอส ปะ โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ทำการแลกตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตัวที่เราได้มาเนี่ยก็เป็นตัวมิสติกเหมือนกัน คนก่อนหน้านี้นะคะที่แลกเพราะว่าเขาอยากได้ตัว ยู ที เอส ซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่ได้สนในเรื่องของตัวละครโหดไม่โหดอยู่แล้ว คืออยากแค่มาลองแลกตัวในเซิร์ฟรวมว่าเราจะได้ตัวไหมนะคะ ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Egg Launcher Camera Man นะคะ น่าจะเป็นตัวที่มากับอีเวนต์อีสเตอร์นะ เพราะว่าเห็นหูกระต่ายน้อยๆ ก็อีเวนต์อีสเตอร์มันหายไปแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยยังหาได้อยู่อีกไหม อีกอย่างหนึ่งคือเราเอาตัว ยู ดี ซี นะคะ ไปแลกเจ้าตัว สี่ ตัวนี้มา ก็ถือว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะคะ เพราะเขาเนี่ยกะมาแลกเล่นๆเฉยๆอยู่แล้ว ตัวละครมันสามารถสุ่มได้ใหม่นะคะ เพราะว่าถ้าเรามีเหรียญเราก็สุ่มได้เรื่อยๆนะ โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ใครมีอะไรอยากแนะนำในการเล่นเกมในการ อ่าแนะนำตัวละครอะไรต่างๆนานานะคะ สามารถเม้นบอกใต้คลิปได้เลย คือต้องบอกตามตรงว่าตัวเขาเองเนี่ยยังเล่นเกมนี้ไม่ได้เป็นมากสักเท่าไหร่นะคะ คือมันก็เป็นแค่คร่าวๆว่าเรารู้ว่าอันนี้คืออะไรเอาไว้ทำอะไรเฉยๆแต่ว่าในส่วนของตัวละครตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีนี่คือยังไม่รู้เลยนะคะ ก็รู้แค่ว่าอ่าตัวที่ดีสุดตอนนี้นะคะ น่าจะเป็น Hyper ที่เขาตามหาอยู่แล้วก็ตัว Ultimate อะไรประมาณนี้ นอกนั้นคือไม่มีความรู้ใดๆทั้งสิ้นเลยทุกคน โอเคนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเขาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ซายโยนาระนะคะทุกคน ขอแอบกระซิบบอกว่าเกมนี้นะคะ นักบิดเยอะมากทุกคนระวังกันด้วยนะ